พอคุณเช็คไปได้นะคะ คุณก็จะผ่านไปได้นะคะคุณจะได้เงินได้ทองกลับเข้ามา แล้วเชื่อนะคะ ถ้าจากที่แบบเซนส์และสิ่งที่มองอยู่ตอนนี้คุณเครียดปัญหาเรื่องการเงิน พอสมควรเราชาวราศีพิจิก เพราะว่า คือ คือคุณน่ะอยากมีชีวิตที่ดีขึ้น อยากมีชีวิตที่สบายขึ้น นั่นแสดงว่าตอนนี้คุณไม่สบายใช่ไหม คุณมีความรู้สึกว่าคุณขัดสน ใช่หรือไม่เจ้าขาชาวราศีพิจิก ถ้าอย่างนั้นขอดูการเงินของคุณนิดนึงชาวราศีพิจิก การเงินก็ไม่ได้ขี้เหร่นะคะ ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรนะคะของคุณอ่ะแต่มาทำให้คุณปวดหัว ใช่การเงินของคุณออกมาดีเป็น The Emperor ก็จริง แต่คุณนะทำทำให้คุณปวดหัวอยู่ตอนนี้นะคะ อืม มันอาจจะมีเรื่องที่ต้อง บางสิ่งบางอย่างหรือจากการเงินของคุณ เพราะว่ามันมี justice มีการขึ้นลงขึ้นศาลเกิดขึ้นนะคะ แต่ว่า ผ่านไปได้ด้วยดีผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ เดี๋ยวก็ผ่านไปนะคะ การเงินชาวราศีพิจิกนะคะ เพราะว่ามันก็สัมพันธ์ว่าเนี่ยคุณอ่ะจะผ่านไปได้ด้วยดี เพราะว่าคุณอ่ะจะได้เฉลิมฉลองกับครอบครัวของคุณ แสดงว่าพิจิกตอนนี้มีปัญหาเรื่องการเงิน ที่จะต้องมีเรื่องของคดีความเกิดขึ้นนะคะ เป็นคดีความที่เกิดขึ้น แต่คุณอ่ะได้รับความยุติธรรม เอ่อแต่มันไม่ใช่ของคุณทั้งหมด มันเป็นกับญาติของคุณน่ะที่มีปัญหาคดีความกันอยู่ แต่คุณจะได้ความยุติธรรมเนาะ เออแล้วก็จะได้เฉลิมฉลอง แต่มันก็ยังแต่ท่านท่านก็เตือนมันจะทำให้คุณแบบ เกิดการสูญเสียเกิดขึ้นไม่รู้เรื่องอะไรนะคะ เอ่อขอดูเรื่องของอันนี้การเงินเนาะสุขภาพนิดนึง สุขภาพมีการปรับเปลี่ยนนะคะ ปรับเปลี่ยน อ่ามีการปรับเปลี่ยนนะคะ มีการปรับเปลี่ยน มีการแบบ มันไม่ชัดเจน มีการแบบโรคที่เหมือนจะหายก็ไม่หายนะคะ ทางแก้นะคะ ให้ไปทำบุญทำทานปฏิบัติธรรมเรื่องของสุขภาพนะคะ มารู้เรื่องของการงานหน่อยดิ การงานก็มีนะไม่มีอะไร เห็นไหม การงานดีมาก มีอำนาจบารมี มีการวางแผน มีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้น เป็นเรื่องการเงินจริงๆด้วย เรื่องการเงินของคุณจริงๆด้วยที่ทำให้คุณมีปัญหาขึ้นลงขึ้นศาลอยู่ การงานปัญหาสุขภาพอาความรักหน่อยดิ ความรักดีไหม ความรักก็ดีนะคะ ไม่มีอะไร เห็นไหม เฉลิมฉลองได้จัดงานกินเลี้ยงด้วยความรัก อ่าฮะ แต่ว่ามันมี The Moon ขึ้นมา The Moon มันอาจจะมีการแบบ เขาเรียกอะไรอะ พอแบบมีเชิญเฉลิมฉลองเกิด ญาติของคุณนะคะ ที่เป็นผู้ชายนะคะ อ่า ที่ค่อนข้างจะแบบมีอำนาจวาสนามีบารมีอยู่ แบบเป็นคนเคร่งขรึมเป็นคนโชะโชะโชะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็สำหรับเดือนนี้นะคะ ชาวรา เอ้ย สำหรับช่วงนี้ชาวราศีพิจิกก็ขอให้คุณโชคดีแล้วมีสติให้มากๆนะคะ แล้วก็ใช้ความดีเข้าสู้นะคะ สวัสดีค่ะ